สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เตรียมฉลองครบรอบวันเกิด ห้าสิบแปด ปี แม่มะลิ ฮิปโปขวัญใจคนไทย อายุยืนที่สุด วันที่ แปดถึงสิบ กันยายนนี้ นายเทวินทร์ รัตนวงศวัต ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว เปิดเผยว่า สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรี จัดกิจกรรมพิเศษ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของแม่มะลิ ฮิปโปโปเตมัส ที่มีอายุครบ ห้าสิบแปด ปี ซึ่งนับว่าเป็นฮิปโปโปเตมัสที่มีอายุยืนที่สุดในประเทศไทย และเป็นขวัญใจของเด็กๆ มาหลายรุ่น ในวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สวนสัตว์ได้จัดเตรียมเค้กผลไม้ก้อนยักษ์ มีผัก ผลไม้ หลายชนิด ขอเชิญนักท่องเที่ยว และแฟนคลับร่วมร้องเพลง Happy Birthday และเขียนคำอวยพรให้กับแม่มะลิ นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมต่างๆ อาทินิทรรศการประวัติของแม่มะลิ เกมมหาสนุก และสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ แปด กันยายน เพียงแสดงหลักฐานวันเกิดรับของที่ระลึกฟรี นายเทวินกล่าวอีกว่า แม่มะลิ ฮิปโปโปเตมัส ย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิต มาอยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สุขภาพแข็งแรงดี สำหรับประวัติของแม่มะลินั้น ได้รับมาจากสวนสัตว์ทิลเบิร์ก ประเทศเนเธอร์แลนด์ เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบ โดยขณะนั้นแม่มะลิอายุเพียงหนึ่งปี โดยแม่มะลิได้ให้ลูกแล้ว สิบสี่ ตัว อย่างไรก็ตามตอนนี้แม่มะลิมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี และคาดว่าแม่มะลิเป็นฮิปโปโปเตมัสที่อายุยืนที่สุดในประเทศไทย และหากสุขภาพของแม่มะลิยังดีอยู่ไปอีกหลายปีข้างหน้า ก็จะเป็นฮิปโปโปเตมัสที่อายุยืนที่สุดในโลกก็เป็นได้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง แปด สี่ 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 สนับสนุนข่าวโดย Food Paying แอปพลิเคชัน Food Delivery ใหม่ ของคนไทยเพื่อคนไทย กินข้าวแล้วได้ตังค์